สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้คุณอยู่กับกำธรเจ้าสัวน้อยอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูอะไรนี่ไง วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู เหรียญนวะ ของเจ้าสัววัดกลางบางแก้วนะครับปีสามห้านะครับนี่เหรียญนวะกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ อ่า อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเสียเวลา ผมไม่ค่อยอยากจะจับหน้าเหรียญเท่าไหร่นะฮะ นี่เหรียญนี้นะฮะค่อนข้างที่จะมีราคา เหรียญเนี้ยราคาในปัจจุบันนะตอนนี้นะฮะ น่าจะข้ามไปห้าหมื่นแล้วนะครับตอนนี้ อ่านี่นะฮะเราจะได้ถ้าเกิดเราแกะแบบเนี้ยนี่คือทริคเล็กๆนะฮะถ้าเกิดเราแกะแบบเนี้ยกล่องมันจะไม่บุบลงไปนะให้เพื่อนๆดันขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่นะครับอ่าเห็นไหมกล่องเราก็จะไม่เสียหายเนาะอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆ อ่ะทีนี้เรามาดูพระกันเลยครับ ผมยังไม่ค่อยอยากจะจับมากเพราะว่าเหรียญเนี้ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ อ่ะนี่นะเพื่อนๆดูนะ ครับเป็นไงฮะ เป็นไงเป็นไงเพื่อนๆเห็นไหม โอ้โหนี่ นี่อ่ะนี่นี่คือเหรียญนวะนะ คือเหรียญนวะนะครับนี่ด้านหน้านะ ด้านหลังครับนี่เป็นไงเพื่อนๆโอ้โห นะฮะนี่ฮะ ยันนี้ต้องติดคมชัดทุกจุดนะครับนี่นี่นี่ดูนะ ครับนี่ครับนี่ครับ อ่า เอาละ พอเพื่อนๆหยิบมาด้านหน้าแล้วก็ดูด้านหลังนะแล้วก็อย่าลืมดูด้านข้างนี่ด้านข้างก็จะมีรอยแบบนี้นะครับ เป็นบล็อกประกบนะ เป็นรอยขีดด้านข้าง นี่ด้านข้างก็อีกข้างนึงก็จะเป็นอย่างนี้นี่ฮะข้างในหูเนี่ยจะเป็นขาวๆแบบนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญครับนี่ เรามาดูตูดเหรียญกันครับนี่เห็นไงตูดเหรียญนี่นี่นี่เป็นอย่างนี้นะตูดเหรียญจะเป็นแบบนี้ ตูดเหรียญนะเพื่อนๆเห็นไหม อ่านี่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  หน้าเหรียญจะเป็นแบบนี้อ่ะ ผมให้ค่อยๆให้เพื่อนๆดูดีกว่าอ่ะ นี่นะ นี่ด้านข้างฮะด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะ จะมีรอยเส้น นี่ฮะตั้งแต่ตรงนี้มาตืด แล้วก็เส้นด้านนี้ตืดมาด้านข้างๆแบบนี้นะครับนี่ฮะ นี่ด้านหน้านะอ่ะทีนี้ผมจะมาลองตีกล้องให้เพื่อนๆดูว่าผมสังเกตแบบไหน การเรียนการดูเหรียญนวะเนี่ยในแบบของผมนะก็จะให้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตรงนี้ นี่เห็นไหมเพื่อนๆไม่เห็นเส้นนี้ไหม นี่เส้นตรงระหว่างแขนเนี่ยจะมีเกือบทุกทุกองค์นะครับนี่ นี่ด้านหน้านะ ด้านหน้านะนี่จะเป็นอย่างนี้ จดจำใบหน้าของหลวงพ่อไว้นะฮะหรือว่าของเหรียญไว้นะ นี่ตรงหูเหรียญก็จะเป็นแบบนี้ ตรงดอกตรงช่อช่อก็จะเป็นแบบนี้และตรงนี้นี่ นี่ทุกคนเขาก็จะดูตรงนี้นะจุดจุดตายนี่จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหม อ่าจะเป็นดอกดอกขึ้นมา อ่ะนี่เป็นไงฮะเพื่อนๆคม ต้องคมนะฮะนี่อ่ะเป็นไง คมทุกจุดนะฮะนี่ รายละเอียดทุกจุดนี่ด้านข้างนะด้านข้างที่ผมบอกที่เป็นเส้นๆนะฮะที่ผมบอกนี่ไง เส้นๆก็จะมีเส้นๆแบบนี้นะ จะจะมีเส้นๆแบบนี้ คลิปที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆบอกว่าผมมือสั่นมากนี่ผมก็ยังมือสั่นอยู่ดี นี่ตรงหูเหรียญเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับคราบแป้งขาวๆเห็นไหม นี่ก็จะมีเส้นเล็กๆบางๆเล็กๆเล็กๆเล็กๆวิ่งมาตรงนี้อ่ะทีนี้มาดูด้าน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 ขวาบ้างเอ้ยด้านด้านด้านซ้ายของของของผมนะ นี่ นี่ด้านซ้ายนี่ เป็นไงนี่หูนี่นี่เป็นไง นี่แล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงตูดเหรียญนะ นี่เห็นไหมเพื่อนจดจำรอยตะไบไว้นะครับนี่นี่รอยตะไบเป็นแบบนี้นะ รอยตะไบจะเป็นแบบนี้ ผมพยายามจะไม่มือไม่สั่นนะ มือก็ยังสั่นอยู่ดีต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ นี่ นี่ เห็นไหมตำหนิ ต้องมีให้ครบนะครับตำหนิต้องมีให้ครบนะ แล้วเพื่อนๆลองสังเกตดูนะในรู ในช่องของแขนเนี่ย ก็จะมีหลุมเล็กๆๆๆๆอยู่นิดๆนี่นี่ในนี้นะในนี้นะก็จะมีหลุมเล็กๆไม่รู้ชัดหรือเปล่าอ่านั่นๆเห็นไหมมี สามสี่จุดตรงนี้นะฮะ แล้วก็จดจำใบหน้านะ เอียงด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะนี่นี่นี่ นี่ตรงจุดใต้แขนนี่เห็นไหม นี่ เป็นผิวมะละนี่ก็ตรงแล้วตรงนี้ก็จะเป็นดอกช่อๆขึ้นมาหนึ่ง อ่า นี่นะ ด้านข้างเนี่ย เกือบเกือบทุกเหรียญนะฮะถ้าเกิดสมมติผมว่าผมเท่าที่ผมดูนะทุกเหรียญน่ะจะมีรอยหลุมเล็กๆอยู่สองจุดนี่นี่แถวๆเนี้ยนี่นะตรงนี้ เนี่ยตรงนี้แหละ ก็จะสังเกตนะครับนี่สังเกตสังเกตเรื่อยๆเนี่ยอ่านี่เนี่ยนะ ในหูก็จะเป็นแบบนี้นะหูก็จะกลมดิกเลยอ่ะทีนี้ดูด้านด้านหน้าและด้านข้างแล้วทีนี้เรามาดูด้านหลังนี่ ด้านหลังนี่คมต้อง ยันนี้ต้องคม คมสุดๆเลยนะฮะตัวหนังสือนี่ต้องคมมากๆนะเพื่อนๆดูตัวหนังสือนะ นะครับ นี่คมตัวหนังสือนี่ต้องคมเป๊ะเลย ต้องคมเลยนี่ เพื่อนๆดูนะตัวหนังสือนี่คม เห็นไหม ดูความคมของตัวยันนะฮะโอ้ยคมมาก คมมากๆนะฮะนี่ เกียรตินะ นี่นี่ เหรียญนี้นี่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากครับไม่มีตำหนิเลย สวยจริงๆอ่ะทีนี้ก็จุดสำคัญละเพื่อนๆไปดูตรงโค้ดนะนี่ตรงโค้ดนี่นี่โค้ดจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆดูนะ แล้วก็ในโค้ดเนี่ยก็จะมีเป็นเส้นๆนะเห็นไหมเพื่อนๆจะมีเส้นๆวิ่งเล็กๆๆๆๆอยู่ อ่า สำหรับใครที่ดูเจ้าสัวไปแล้วเนี่ยก็น่าจะจดจำได้แหละเนาะ อ่ะ นี่นี่นี่ตรงตูดนะจำรอยตะไบจำอะไรไว้นะครับ อ่านี่นะฮะ ง่ายไหมครับเพื่อนๆเนี่ยดูไม่เกินห้านาทีเพื่อนๆเป็นเลยเจ้าสัวเนี่ยนี่นี่จะเป็นเหรียญนวะนะเหรียญนี้ใครมีถ้าเกิดอยากให้ผมเช่าก็ได้เลยครับผม ผมสตาร์ทให้ที่ประมาณ เอางี้สวยๆเนี่ยผมสตาร์ทให้เลย สี่หมื่นห้าพัน ผมสตาร์ทให้เลย สวยๆแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงอ่ะ อ่ะ วันนี้ก็ น่าจะเพื่อนๆก็น่าจะได้ความรู้แล้วแหละก่อนที่จะ ไปก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมนะ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะครับวันนี้ผมกำธรเจ้าสัวน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ